ค่ะสามวันดีสี่วันพังค่ะ แต่พนักงานมาซ่อมลิฟต์ก็ดีดีค่ะ ยกกระเป๋าให้ เห็นไหมกำลังซ่อมอยู่ ช่างกำลังมาซ่อม พังเรื่อยเลยนะคะ แต่ก็ดี อันนี้อากาศดีค่ะ อากาศเย็นๆเบาๆนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนั่นแหละ วันนี้มารอเที่ยวสิบโมงสามสิบห้า ทำงานวันที่สองของอาทิตย์ค่ะวันนี้ รอรถไฟ สถานีใกล้บ้าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงงานอาหารนกนะ นี่ค่ะ โรงงานอาหารนก ถ้าใครรับกลิ่นไม่ได้นะคะก็จะทำไม่ได้ เพราะว่ากลิ่นจะแรงมาก ขอให้มีความสุขกับวันทำงานนะคะทุกคน